สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีวันเสาร์ที่ 18 กรกฎาคม 2563 นะครับวันนี้ก็จะมาเปลี่ยนกระถางต้นนี้นะครับเพราะว่ารากมันชนก้นกระถางนะครับรากเนี่ยผมว่ามันไม่สวยนะครับผมว่าจะตัดออกนะครับเพื่อนๆเนี่ยตัดออก แล้วก็เอาไปชำแล้วก็เอาไว้นั่งแท่นนะครับแดงอุดมทรัพย์นะครับมาดูกันนะครับว่าเราจะตกแต่งยังไงนะครับไปต้นแบบนี้นะครับปล่อยไว้นานจน <laughs> ต้นเฟิร์นต้นอะไรเกิดมานะครับเพื่อนๆเนี่ยใบก็โทรมแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อไม้กระถางนะครับไปเลือกซื้อจาก ข้างทางนะครับ ถ้าเป็นเพื่อนๆมือใหม่เนาะก็อาจจะไม่รู้นะครับบางคนก็นะครับ เห็นดอกสวยๆอย่างนี้นะครับก็เลือกเลยใช่ไหมครับแทนที่จะดูทั้งหมดกับดูแค่ดอกวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับผมจากช่องผมนี่แหละครับ Bakh Thong channel นะครับ <laughs> ก็จะมาแนะนำครับว่าการเลือกนะครับเพื่อนๆสังเกตไหมครับว่า ตอที่เขานั่งแท่นมานะครับ ดูครับมันใหญ่กว่าลำต้นอีกนะครับ ที่เขานั่งแท่นมานะครับมีช่วงนี้กับช่วงนี้นะครับช่วงนี้คือตอเดิมนะครับช่วงนี้คือสายพันธุ์ใหม่นะครับกิ่งพันธุ์ของดอกสีชมพูนะครับก็บอกเพื่อนๆที่ไม่เข้าใจเนาะนะครับก็ต้องอธิบายเขาฟังด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าคนเข้าใจแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับรับฟังกันได้นะครับ <laughs> เหตุผลที่มันเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆก็คือว่า ต้นตอนะครับต้นตอมันต้องใหญ่นะครับต้องเลือกให้มันใหญ่นะครับผม ถ้ามันไม่แข็งแรงพอนะครับ อันเนี้ยมันจะดูดสารอาหารไปหมดเลยนะครับมันจะดูดไปเลี้ยงกิ่งพันธุ์ของมันนะครับแล้วก็ขยายดอกออกกิ่งก้านสาขานะครับแล้วคราวนี้ต้นตอพันธุ์เราก็จะเล็กนะครับแล้วดูแล้วมันไม่สมส่วนนะครับเพื่อนๆผิดกับต้นนู้นครับเห็นไหมครับต้องเลือกโขดใหญ่ๆแบบนั้นนะครับเลือกโขดใหญ่ๆก็คือ ถ้าโขดเล็กกิ่งพันธุ์ก็ต้องเล็กลงไปนะครับเพื่อนๆนะเหมือนต้นพวกนั้นผมเลือกมานะครับ เดี๋ยวขอรับมีดก่อนนะครับเพื่อนๆมีด รับมีดเนี่ยดูหินผมเตรียมมานะครับหินเก่าแก่เลยนะครับแตกแล้วนะครับก็รับมีดให้มันคมก่อนนะครับ หินก็อันนี้หน้าหยาบนะครับอันนี้หน้าละเอียดผมจะใช้หน้าละเอียดรับนะครับ หลังจากรับมีดเรียบร้อยแล้วนะครับ มีดนี่คือทำจากใบเลื่อยนะครับเพื่อนๆทำจากใบเลื่อยใบเลื่อยนี่มีความแข็งแรงมากนะครับ เนี่ยนะครับ อ่อน แบบโยกได้แบบนี้นะครับแต่ไม่หักนะครับเขาเรียกว่าอะไรเพื่อนๆเอาไปปลูกเป็นไม้ประดับได้นะครับเนี่ย นะครับ นี่เฟิร์นนี่ผมไม่รู้ว่ามันมาจากไหนเพื่อนๆเนี่ยน่าจะมาจากดินน่ามากกว่านะครับมันจะออกให้เปล่าเนี่ยออกอยู่ครับ รีบใบออกก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับคนไหนที่เข้ามาดูนะครับถ้าอยากดูคลิปย้อนหลังนะครับก็เข้ากดไปที่รูปโปรไฟล์นะครับ รูปช่องผมนะครับชื่อ Bakh Thong channel นะครับเป็นสีสีนะครับเป็นสีส้มสีเขียวนะครับนั่นแหละรูปโปรไฟล์นะครับกดจิ้มเข้าไปเสร็จปั๊บแล้วก็จะมี ขึ้นช่องของผมมาใช่ไหมครับแล้วก็เพื่อนๆเข้าไปดูที่จิ้มเข้าไปที่ข้างบนนะครับที่เขาเขียนว่าวิดีโอนะครับนั่นนะจิ้มเข้าไปได้เลยนะครับ จิ้มเข้าไปเสร็จปั๊บก็เลื่อนดูได้เลยนะครับอยากจะดูคลิปไหนนะครับ ว่างๆก็อย่างนี้ครับเพื่อนๆมันจะมีความสุขแล้วก็เพลิดเพลินดีนะครับกับการที่ได้อยู่กับต้นไม้ที่เรารักนะครับ ดูนะครับเพื่อนๆ มันจะมีเยอะไหมนะครับ ผมเลือกเลยนะครับ รากไม่ค่อยเยอะนะครับเพื่อนๆ เนี่ยส่วนมากตัวฮอลแลนด์จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เริ่มจากรากฝอยด้านบนเนี่ยครับเลาะออกเลยนะครับแบบนี้ คราวนี้เราก็จะยกรากขึ้นมาโชว์รากแล้วครับ ชวนชมที่บ้านเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดยังไม่เคย นะครับใครยังไม่เคยเปลี่ยนกระถางนะครับก็ยกขึ้นมาเปลี่ยนนะครับเผื่ออาจจะสวยก็ได้นะครับโขดน่าจะใหญ่ไหมนะยิ่งไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับผมว่าโขดที่ฝังอยู่ข้างล่างดินนะครับน่าจะใหญ่นะครับ ลองเปลี่ยนดูนะครับเพื่อนๆรากที่มันยาวหน่อยผมก็จะตัดนะครับ เดี๋ยวรากที่เราตัดออกเนี่ยนะครับเราก็จะไปชำนะครับรอการนั่งแท่นนะครับผม อีกหน่อยมันก็กลืนกันนะครับเพื่อนๆถ้าปล่อยไว้มันก็ไม่สวยนะครับพอตัดเสร็จแล้วนะครับก็จะได้แบบนี้เวลาไปปลูกเราก็ต้องปลูกให้คอมันตรงนะครับนี่คอมันนะครับอย่าให้มันเอียงซ้ายเอียงขวาเอียงหน้าเอียงหลังนะครับคราวนี้ปัญหาของมันก็คือตรงนี้มันยาวใช่ไหมครับพอมันยาวผมก็จะตัดนี่อีกนะครับตัดทดไปเลยนะครับเอาตรงนี้ไว้เป็นปลายรากนะครับ นะครับแล้วก็จะทาปูนแดงนะครับ รากออกมาใหม่มันก็จะสมานนะครับถ้าเราไม่ตัดออกนะครับพวกนี้เดี๋ยวมันก็เป็นขอดๆอยู่แบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับมันจะโดนแย่งอาหารจากรากนี้ไปนะครับ เนี่ยนะครับเพื่อนๆปูนแดงนะครับผมว่ามันมีแคลเซียมนะครับมันทำให้แผลหายเร็วนะครับ1หายเร็ว2แล้วก็มันสามารถมีธาตุอาหารด้วยผมว่าน่าจะมีธาตุอาหารด้วยนะครับน่าจะมีแคลเซียมนะครับเพื่อนๆป้องกันเชื้อโรคนะครับยอดอย่าเพิ่งตัดก็ได้นะครับเพื่อนๆยอดเนี่ยนะครับเพราะว่าเราตัดรากไปเยอะนะครับเอาไว้ลงดินลงกระถางเสร็จปั๊บแล้วก็ค่อยตัดนะครับ รอให้มันแตกยอดก่อนนะครับรอให้แตกยอดใหม่แล้วค่อยตัดก็ได้นะครับเพราะว่าต้นไม้จะได้มีน้ำเลี้ยงนะครับจะได้ไม่โทรมมากนะครับคราวนี้ก็ตากไว้ให้แห้งนะครับเพื่อนผมยังไม่ลงกระถางนะผมจะตากไว้สัก1คืนก่อนนะครับให้ปูนมันแห้งนะครับ โอเคครับจากช่อง Bakh Thong channel นะครับผมสวัสดีครับ